ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับกรีนนั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาอธิบายเรื่อง YouTube ทั้ง 6 ข้อนะครับ อย่างแรกก็คือ YouTube คืออะไร เข้าเรื่องไวๆเลย YouTube เนี่ยคือแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ ใหญ่ที่สุดครับ ใช่ครับ โดยที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถอัปโหลดหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงของตัวเองได้ ซึ่งมีหลายแบบนะครับทุกคน โดยที่ครีเอเตอร์เนี่ยจะเป็นคนออกแบบ หรือเราก็สามารถเป็นคนออกแบบได้เช่นกัน โดยการที่เรานั้นสามารถสร้างช่อง YouTube ได้ใน Google เลย โดยการพิมพ์ลงไปว่าสร้างช่อง YouTube หลังจากนั้นก็ทำการกดไปที่เว็บไซต์แรก หลังจากนั้นก็เลือกลงมาตรงรายการช่อง แล้วก็สามารถเพิ่มช่องของตัวเองได้เลย ไปกันต่อครับ ไวๆ อันนี้ไม่ได้อยากอะไรไปเร็วๆ YouTube อ่ะมีหน้าที่อะไร ก็อันนี้จะแบ่งกันหลักๆเป็น 5 ข้อ แต่ผมเผลอพิมพ์เป็น 6 ข้อนะ โดยที่มันก็คือมันมี 5 ข้ออะไร แต่ว่าผมเผลอพิมพ์เป็นเลข 6 หนึ่งนะฮะก็คือเราเนี่ยสามารถรับชมวิดีโอได้ เป็นทุกประเภทเลยที่มีครีเอเตอร์บางคนที่ลงนะทุกคน เช่นเพลง หนัง การ์ตูน vlog รายการทีวี สารคดี และอื่นๆ เพลงเนี่ยก็เช่น ไดเบอร์สมาย หนังเนี่ยก็เช่นสไปเดอร์แมน การ์ตูนเนี่ยก็เช่นโดราเอมอน vlog ก็คือ ตั้งกล้องนะเนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่ น่าจะใช่นะ เพราะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือน รายการทีวี เช่นโมโนทีวีที่เขาจะถ่ายหนัง สารคดีไทยรัฐทีวีอ่ะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่ครีเอเตอร์เขาทำ ไปกันต่อที่ข้อที่ 2 ครับ อัปโหลดวิดีโอคืออะไรครับ ผู้ใช้ทั่วไปหรือว่าครีเอเตอร์ต่างๆเนี่ยสามารถสร้างช่องหรือว่า channel ในภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะอัปโหลดวิดีโอของตนเองได้ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้เช่นกัน ตรงสร้างรายได้เนี่ยผมจะไปอธิบายในข้อที่6อีกทีนึงต่อกัน
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ
เดี๋ยวขัดเขา
subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด
โอเค ไปต่อกันเลยเพราะว่าคิดมันอยู่แล้ว 3ครับการแชร์และโต้ตอบนะครับ เช่นการกดไลค์ การแชร์ การแสดงความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์ การสมัครสมาชิกเป็น member หรือว่าการ subscribe ช่องที่เราชอบนะครับ เช่น 60 คนที่มาทำการ subscribe ผมอ่ะ ก็ถือว่าเป็นการโต้ตอบอย่างหนึ่งหรือว่า interact อย่างหนึ่งนะฮะทุกคน การกดไลค์คือการที่เราเนี่ยชอบวิดีโอหนึ่งและเราเนี่ยชอบวิดีโอนั้นมากๆแล้วก็กดไลค์ไป แชร์เนี่ยคือการส่งต่อภาพไฟล์เสียงที่เราเนี่ยได้ดูไปให้คนที่เราอยากให้เขาดู การแสดงความคิดเห็นคือ เมื่อเขามีจุดที่ผิดพลาดหรือว่าจุดที่เราไม่ชอบ เราเนี่ยจะสามารถที่จะทำการแสดงความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยไปปรับปรุงได้ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยรับฟัง แต่บางคนก็รับฟัง คำมันสำคัญนะ แล้วก็ member ตรงนี้ฮะ คนที่เป็นยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยสามารถสร้าง member เพื่อให้สิทธิพิเศษกับคนที่มาสมัคร member แต่ ต้องเสียตังค์ในการสมัคร member นะครับทุกคน ต่อไปนะครับ subscribe เช่นคุณคิดว่า อุ๊ย ช่องนี้เขาทำวิดีโอดีมาก ฉันอยากจะ subscribe ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ดูช่องเขาไปเรื่อยๆ คุณสามารถที่จะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่เวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ หรือถ้าเบื่อแล้ว โอ้ ช่องนี้ไม่สนุกแล้ว unsubscribe ดีกว่า ก็กดได้เหมือนกัน ไปกันต่อที่ช่องที่ ข้อที่4ครับ stream สดหรือว่า live stream นั่นเอง ก็เป็นการที่สตรีมเมอร์หลายๆคน จะออกมาทำการ ถ่ายทอดสดเนื้อหาที่ตัวเองกำลังทำอยู่ แบบ real time เลย เช่นเล่นเกมผี คนดูก็สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็แสดงความคิดเห็น ให้ทางตัวของสตรีมเมอร์คนนั้น ทำการรับฟังได้ หรือ donate ก็ได้เช่นกัน donate กี่บาทจะไม่เข้าทางTipMe จะไม่เข้าบัญชีโดยตรงแล้วพอผ่าน TipMe ปุ๊บ ตรงเนี้ยครับ มันจะค่อยไปเข้าทางฝั่งของสตรีมเมอร์เองอีกทีหนึ่ง live stream เนี่ยมีข้อกำหนดอยู่2อย่าง 1 บัญชีของคุณต้องมีอายุ 16 ปีขึ้นไป 2 ต้องมีคนที่อายุ 16 ปีขึ้นไปอยู่ใน live stream เท่านั้น เพราะว่าคุณต้องโชว์หน้าครับไปกันต่อเลยที่ข้อที่5แต่ไม่คิดว่าข้อที่6ถ้าผมไม่ผิด อันนี้คือตัวอย่างโฆษณานะทุกคนที่ผมมี อีกหลายอยู่ อันนี้คือตัวอย่างโฆษณา ข้อที่6นะครับการสร้างรายได้ ครีเอเตอร์ส่วนมากเนี่ย จะสามารถสร้างรายได้จากโฆษณาหรือว่าช่องทางอื่นๆ เช่น Super Thanks YouTube Shopping ก็คือสร้างสินค้าเพื่อที่จะนำมาขายได้ และอย่างสุดท้ายนั่นก็คือการทำ member อย่างที่ผมเคยพูดไป หรือว่าการสมัครสมาชิกนั่นเอง แต่ตรงนี้มีข้อกำหนดอยู่หลายอย่าง ไม่งั้น YouTube ก็จะให้เงินเขามากเกินไป หรือคนดูก็อาจจะให้เขามากเกินไป อย่างที่หนึ่งนะครับ การที่เราจะได้รับรายได้จาก 1 Super Thanks 2 Member 3 Shopping ไอ้ตรงเนี้ยเราต้องสำเร็จ 500 Subscriber หรือ3,000 ชั่วโมงมียอดวิว 3,000 ชั่วโมง ต้องสำเร็จใน 2 อย่างนี้ 2 อย่างนี้เท่านั้น มันมีอีกอันหนึ่งแต่ผมลืมแล้วเป็นเกี่ยวกับคลิป short อย่างต่อไปนะครับก็คือการได้รับรายได้จากโฆษณา อันนี้จะได้รายได้เยอะกว่า ไม่เยอะกว่าเลยทีกว่า เพราะว่าคนเนี่ยเขาจะเข้ามาดูเยอะ แล้วโฆษณาเนี่ยจะคั่นระหว่างกลางคลิปกับต้นคลิปครับ ไอ้ต้นคลิปเนี่ยกับกลางคลิปเนี่ย YouTube เขาได้และรายได้ส่วนหนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็จะเอาส่วนปันผลส่วนหนึ่งเนี่ยมาให้เราอีกทีนึง โดยที่มีเงื่อนไขนะครับทุกคน แต่มันมีเงื่อนไขนะครับทุกคน เหมือนอันนั้นเลยก็คือ 1,000 subscriber และก็มี 4,000 ชั่วโมงยอดวิว หรือ 10 ล้าน 10 ล้านวิวใน Shorts ไม่จำเป็นว่าต้องกี่นาทีกี่วินาทีขอแค่ถึง 10 ล้านวิวใน Shorts อันนั้นคือข้อกำหนดอย่างที่สอง ก็มันมีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวผมจะสามารถที่จะมาอธิบายเพิ่มเติมในส่วนที่ทุกคนเนี่ยอยากรู้ได้ อีกนะฮะสำหรับใครที่ยังอยากรู้ก็ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยว่าอยากรู้เรื่องอะไรบ้าง ผมก็จะทำการหาข้อมูลมาให้อย่างเต็มที่แล้วก็ทำให้ทุกคนนะฮะ บันเทิงและ entertain ได้รับความรู้จากช่องผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อทำความรู้ให้ทุกคนนั้น สนุก ไปแล้ว บ๊ายบาย มีสองคำนี้สนุกสนุกสนุก Subscribe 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 ไลค์ไลค์ไลค์โอเค บ๊ายบาย